ไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาถ้าวันไหนไม่ได้ไลฟ์ก็คือรอแนวทางในกลุ่มได้เลยนะคะเพราะว่าบางทีหนึ่งไม่ได้มานั่งไลฟ์ตลอดนะคะแต่จะพยายามไลฟ์ให้ได้แบบเยอะที่สุดอะจะมาไลฟ์ให้ได้บ่อยที่สุดนะคะ เพราะว่า ก็หลายอย่างจริงๆนะคะหนึ่งอะ ทำหลายอย่าง ใครพร้อมแล้วมีใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมานะคะ แหวนปู่299 บาทจะส่งฟรีค่ะหนึ่งไม่ได้ถือแหวนปู่มาด้วยต้องขอโทษด้วยครับ แหวนปู่299 บาทจะส่งฟรีค่ะ มาเดี๋ยวจะให้แคปแล้ว ใครแคปน้อยไม่ทันให้แคปน้อยก่อนนะทวนน้อยก่อนเลยค่ะทวนน้อยก่อนเลยทวนน้อยก่อนเลยนะคะแหวนปู่299 บาทจัดส่งฟรีและแถมทูบให้ค่ะ นอยวันนี้นะคะ1ชอบ5นะคะ1ขอเน้นที่5นะนอยวันนี้1ชอบ5นะคะ1ขอเน้นที่5นะคะ3รอบ1ชอบแบบนี้นะคะ ถ้าตัวเจาะตัวเจาะเต็มนะคะ1จะเจาะลงในกลุ่มให้นะคะอันนี้เป็นเจาะเน้นให้นะคะก็คือ1เน้นให้2หางนี้นะคะแต่ตัวเจาะเต็ม1จะลงให้ในกลุ่มนะคะใครไม่มีเงินบูชาของติดตามแนวทางฟรีกันไปก่อนนะถูกแล้วค่อยกลับมาบูชานะคะเล่นรอบไหนตามสะดวกเลยค่ะแต่ว่า1ให้ตาม3รอบเลยแต่ถ้า1จะชอบอ่ะ1จะเน้นอ่ะ1จะเน้นที่รอบปกตินะคะ1จะชอบเน้นที่รอบปกติพี่เป็นสมาชิกแล้วแต่ชอบดูน้ำหนึ่งนะลูกเป็นตัวเองดีตรงดีแม่ชอบขอบคุณแม่ปุ๊กด้วยนะคะขอบคุณในความเมตตานะคะแม่ปุ๊กนะคะ อ่ะต่อที่ลาวกันนะคะต่อที่ลาวนะอันนี้นอยนะนอยนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10นะคะต่อที่ลาวเลยค่ะนะคะลาว1ขอเน้นที่2นะคะลาว1ขอเน้นที่2นะคะลาว1ขอเน้นที่2ใครแคปหน้าจอแล้วใครแคปหน้าจอนะคะทุกคนค่ะแคปหน้าจอนะแคปหน้าจอนะลาวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ หยก299 บาทจัดส่งฟรีและแถมทูบให้ค่ะ ตำลาว ใครแบบว่าเป็นสายรูดก็2ไปเลยค่ะแม่นะคะใครเป็นสายรูดก็2ไปเลยหนูวันนี้หนูมั่นใจ2หนูมั่นใจว่ามี2ใครที่แบบว่าเป็นสายรูดก็2ไปเลยจ้า ถ้าวันนี้ถูกจะบูชานะคะได้เลยค่ะ ถูกก่อนปังก่อนแล้วค่อยกลับมาบูชาก็ได้นะคะไม่เป็นไรไม่รีบ ไม่รีบไม่รีบ ป้าไป ป้าเอากระเป๋าตังค์ให้แม่หน่อยกระเป๋าตังค์อยู่บนรถ ป้าเอาแมสให้แม่ด้วยครับ299 บาทนะคะใคร CF แล้วก็ทักไลน์ที่1ปักหมุดได้เลยนะคะวันนี้ขอให้ปังนอยปังลาวนะคะ ขอให้ปังทั้งนอยแล้วก็ลาวเลย ขอให้ปังทั้งนอยแล้วก็ลาวเลย
ใช่เลย เดี๋ยวนะครับ ใช่จำได้จำหน้าได้
ขอให้ปังทั้งนอยแล้วก็ลาวเลยนะคะ สักครู่นะทุกคน แบตจะหมดอีกแล้วไลฟ์ที่ไรแบตจะหมดตลอดใส่ให้หน่อย อันเล็กอะ ถือให้หน่อยครับ อันนี้มันมีตังค์อยู่ไม่กี่บาทเองนะ โอ้ หลายบาทอยู่ โดนอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยเจ็บๆ ใส่แมสก่อนถือก่อน ใส่แมสก่อน ใคร CF แล้วทักไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมา เจอกัน เดี๋ยวกลับมาเจอกันหลัง นอยออกนะคะนอยลาวออก เมื่อคืนนี้ไม่น่าจะได้ไลฟ์หรอกไม่ไหวหรอก ไม่น่าจะไหวหรอกคืนนี้